เทสลาพุ่งกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สนงบแย่ ตลาดหุ้นสหรัฐปิดบวกเป็นวันที่สอง ญี่ปุ่นใกล้แทรกแซงค่าเงิน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับผมเต้ วัศวัฒน์ บวรเสรีประไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring นะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ถือว่ากลับมาปิดบวกได้เป็นวันที่สองติดต่อกันแล้วนะครับ ฝั่งของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวโจนส์บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ บวกมาแรงที่สุดนะครับ ขึ้นมาถึง หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวยุโรปนะครับ สต็อกหกร้อย ปิดบวก หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเศส ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดบวก ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดัค ปิดบวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวเอเชียก็ rebound ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ยกเว้นตัวจีน A-share กับเวียดนามนะครับ ตัว A-share ปิดลบ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเวียดนามปิดลบ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่เหลือสามารถกลับมาบวกได้อ่อนๆนะครับ คาดว่าวันนี้น่าจะบวกตามฝั่งของตัวสหรัฐได้ต่อเนื่องนะครับ ราคาทองคำนะครับ เมื่อวานย่อลงมา ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบหกจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ น้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เมื่อวานฟื้นมาเล็กน้อยนะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยู่ที่ แปดสิบสามจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ บอนด์ยิลด์ สองปีมีการย่อลงมานะครับ ลบมา สามจุดหก ปิปนะครับ ก็อยู่ที่ สี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนตัว สิบ ปีก็ติดลบ ศูนย์จุดเจ็ด ปิปนะครับ อยู่ที่ สี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อวานมีการขายพันธบัตรอายุ สอง ปี demand ก็มาค่อนข้างเยอะนะครับ พอ demand เยอะ ยิวมันก็เลยร่วงลงมานะครับ ราคาขึ้นยิวร่วงนะครับผม สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของช่วงเมื่อวานนี้นะครับ มีตัวเงินเฟ้อของญี่ปุ่นนะครับ บี โอ เจ Core ซี พี ไอ นะครับ ออกมาอยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าต่ำกว่าเดือนก่อนหน้าที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อยนะครับ ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรมากมายนะครับ ส่วนตัวเลขที่มีความสำคัญก็คือตัวเลขของภาคการผลิตของสหรัฐนะครับ ด้านล่างนะฮะ ก็ตัว ยู เอส Manufacturing พี เอ็ม ไอ ของเดือน April นะครับ เมษายนออกมาต่ำกว่าคาดนะครับ แล้วก็ต่ำกว่า ห้าสิบ ด้วยนะครับ ก็ทำให้เมื่อวานตลาดก็ react โดยการที่ยิวก็ร่วงลงมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำให้การคัดดอกเบี้ยของตัวเฟดในปีนี้ยังอยู่ต่อไปนะครับ เพราะภาคการผลิตออกมา อ่อนแอที่สุดในปีนี้แหละนะครับ ก็เราคิดว่ามีการคาดดอกเบี้ยอยู่นะครับ อาจจะสักสองครั้งในปีนี้นะครับ จะไปเริ่มครั้งแรกก็น่าจะสัก คิว สาม นะครั้งที่สองก็ คิว สี่ นะครับไตรมาสละครั้งนะครับ แล้วก็ตลาด price in การลดดอกเบี้ยไม่ถึงสองครั้งในปีนี้นะครับดังนั้นต่อให้เฟดจะคัดดอกเบี้ยแค่สองครั้งตลาดก็จะไม่ตกใจอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าทำใจล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ส่วนตัวเมื่อวานนะครับที่ตลาดหุ้นฟื้นขึ้นมาได้นะครับ หลักๆก็มาจากกลุ่มของ Mag เซเว่น นะครับหรือเจ็ดนางฟ้าที่พุ่งขึ้นมาหนุนตลาดนะครับขึ้นมาถ้าเฉพาะนับเจ็ดนางฟ้านะครับขึ้นมา หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ละนะครับพวก Meta Amazon Apple Tesla Nvidia Microsoft Alphabet พวกนี้นะครับแบกขึ้นมานะครับ ก็หลักๆมันแบกขึ้นมาเพราะว่าเมื่อวานมีการประกาศผลประกอบการของตัว Tesla นะครับนี่ฮะ Tesla Elon Musk นะครับหุ้น Tesla เนี่ยพุ่งกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงท้ายตลาดหรือหลังตลาดปิดไปแล้วนะครับ late trading นะครับ หลักๆเนี่ยตัว Tesla เรื่องงบนะครับแย่กว่าคาดรายได้ก็แย่กว่าคาดกำไรแย่กว่าคาดแล้วก็แย่กว่าคาดเป็นไตรมาสที่สามติดต่อกันแล้วนะครับแต่ตลาดไม่สนใจตลาดหุ้นเป็น forward looking หรือมองมาในอนาคตเสมอนะครับ ก็เมื่อวานตลาดก็มองมาในคอมเมนต์ของคุณอีลอน มัสก์ที่ออกมามาพูดนะครับ ก็หลักๆมีการเลื่อนแผนการขายรถยนต์ อี วี ราคาประหยัดต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทเนี่ยให้มันเร็วขึ้นหนึ่งปีนะก็จะเริ่มการผลิตหรือการวางขายในช่วงปลายปีนี้ หรือไม่เกินต้นปีหน้านะครับ ก็เร็วขึ้นอีกนะครับ ก็ไม่ได้พับโครงการนะครับ ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานอีลอน มัสก์พูดไว้แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แกโมไว้ก็คือ Robotaxi ใกล้พร้อมแล้วนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัว เอ เอฟ เอส ดี นะ เอ เอฟ เอส ดี คือ Full Self Driving เวอร์ชันสิบสอง จุดกว่าๆนะครับ ก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับ มีผู้ใช้งานใช้กันแล้วนะครับ แกบอกว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่เจ๋งที่สุดนะครับ แล้วก็กำลังขอ approve จากตัวตัวของ <coughs> ผู้อนุญาตอยู่นะครับ ทางทางทางการอยู่นะครับ ก็จะ roll out พวกนี้ออกมามากขึ้นทั่วโลก แล้วก็ทำ Robotaxi นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นสองโมเดลนะครับ ที่เขาโมไว้คือ Tesla อาจจะเป็นเจ้าของ fleet นะครับ หรือเจ้าของรถ แล้วก็ออกไปวิ่งรับตัวตัวผู้โดยสารนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือให้คนที่เป็นเจ้าของรถ Tesla เนี่ยเป็นเจ้าของรถแต่ว่ายืมเหมือนให้ยืมรถกลับมาให้กับผู้ให้บริการ Robotaxi อีกทีหนึ่งก็คือได้ค่าเช่าแหละ แล้วก็เอารถ Tesla ของที่คนซื้อไปนะของลูกค้าเนี่ยเอามาวิ่งรับส่งผู้โดยสารนะครับ ก็จะเปิดตัวเรื่องนี้นะครับ วันที่ แปด สิงหาคมนี้นะครับ ก็ตามมันต่อนะครับ ก็ตัวตัว guideline ตัว outlook ของของทางอีลอน มัสก์เนี่ยค่อนข้างโมไวพอสมควรนะครับ รวมถึงตัวของหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์ ตัว ที่เป็น Humanoid ของ Tesla เนี่ย แกบอกว่าจะขายปีหน้าแล้วนะครับ แล้วก็จะเอามาใช้ภายใน ของโรงงาน Tesla เนี่ยภายในสิ้นปีนี้นะครับ ก็เป็นการสัญญาณอนาคตที่ต้องดูกันต่ออย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ งบเนี่ยทุกคนคาดว่ามันจะแย่อยู่แล้ว ตลาดก็เลยไม่ได้ react ตลาด สนใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมากกว่านะครับ ซึ่งแกก็สัญญาไว้หลายเรื่องพอสมควรนะครับ ก็ดูกันต่อว่ามันจะ deliver หรือ ได้ส่งมอบได้ตามความคาดหวังหรือเปล่าที่หุ้นขึ้นมารอบนี้ นะครับ ก็ ว่ากันต่อครับสำหรับตัว Tesla นะฮะ แล้วก็ข่าวสุดท้ายนะครับ เมื่อวานก็มีแค่ตัวญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่น บี โอ เจ ออกมายันก่อนหน้านี้ว่าจะไม่ปรับนโยบายการเงินเพื่อรองรับการอ่อนค่าของค่าเงินนะครับ แต่ มันเป็นหน้าที่ทางการมากกว่าครับ เมื่อวานก็มีคุณ มิสึฮิโร่นะครับ ฟูรุซาวะนะครับ คนในรูปเลยนะครับ เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง บลูมเบิร์กว่าการแทรกแซงค่าเงินเนี่ยใกล้มากๆแล้ว นะครับ เพราะว่าเยนก็ยังอ่อนค่าไม่หยุด ทั้งๆที่ส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยสหรัฐกับญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ญี่ปุ่นมีขึ้นดอกเบี้ยมาด้วยซ้ำนะครับ ก็ใกล้มากๆแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเข้าแทรกแซงได้ทุกเมื่อนะครับ แล้วก็ ตัวเยนเองเนี่ยก็ เมื่อวานมีการแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามี ตัวของหนังสือพิมพ์นิเคอิเอเชียนะครับ รายงานว่าเจ้าหน้าที่ของทางแบงก์ชาติญี่ปุ่นเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การอ่อนค่าของค่าเงินเยนมากขึ้นในการประชุมนโยบายการเงินในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับ คาดว่า คงดอกเบี้ยต่อแหละ แล้วก็อาจจะพูดถึงเรื่องนี้กันมากขึ้น แต่ว่าคงไม่ได้มีการ ออก action อะไรมากนะครับ การแทรกแซงค่าเงินเนี่ย จะเป็นหน้าที่ของฝ่าย รัฐบาล มากกว่านะครับสำหรับตัว Outlook ของสัปดาห์นี้นะครับ เรายังแนะนำเป็น Buy on Dip หุ้น ยู เอส อยู่นะครับ หุ้นโลกพวกนี้ก็ Buy on Dip ได้นะครับ ตัวที่เราชอบจะเป็นตัว ที บี จี คิว จี นะครับ ตัว Eastspring ยู เอส Tech แล้วก็ธนาชาติ Eastspring Global Tech นะครับ Buy on Dip นะครับ เราคิดว่าผลประกอบการของตัวกลุ่มเทคยักษ์ใหญ่จะออกมา ดีกว่าคาดนะครับ แล้วก็จะช่วยให้หุ้นมันฟื้นต่อได้นะครับ ตัวที่กังวลที่สุดอย่าง Tesla เนี่ยมันผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือตัวใหญ่ๆอย่างตัว Microsoft Meta แล้วก็ Alphabet ที่จะออกกันในสัปดาห์นี้นะถ้าออกมาดีก็น่าจะฟื้นได้ต่อเนื่องนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ